โอ้เนี่ย อันลูกของมันนะครับนี่ ลูกโอกลา อันบ้านเฮาบักถั่วลิ กินกับป่นกับแจ่วลวกกินก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ก็ดี เนี่ย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน คลิปที่ผ่านมาพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มไปครับ ผักบุ้ง บักเขือเทศ วิธีปลูกผักบุ้งให้มันได้โดน วิธีปลูกบักเขือเทศ ปลูกแบบใด โอเคครับบานี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หมักถั่วเลนะครับคือหมักโอกลานะครับ เออกินยังไง เออสมานแผลในกระเพาะอาหารนะครับ หมักโอกลา สมานแผลในกระเพาะอาหาร อันนี้มันเป็น ผักนะครับ เอาไปต้มไปแกง แซ่บครับ บ้านเฮาก็บ้านเฮาจะบ่ค่อยได้กินดอก แต่ผมอยู่นี่ผมก็บ่ผมหัวตะมากินอยู่นี่ละอันอยู่บ้านเฮาบ่กินจักเที่ยบ่ฮู้จักพร้อม หัวตะมาเห็นอยู่นี่ละ ปลูกง่ายครับดูแลง่าย เออบ่ได้ฉีดยาบานฉีดยานอกจากสิเพลี้ยลงนั่นละจังสิฉีดยา โอเคครับ โอ้หลายห่าง ก็เลยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่ง หมากโอกลาโอกลา มันเป็นแบบใดลูกมันเป็นยังไง กินยังไงกินดิบก็ได้บ่กินดิบก็ได้นะครับเด้อ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาหน่วย อึ๊บอึ๊บโอ้เนี่ย อันลูกของมันนะครับนี่ ลูกโอกลา อันบ้านเฮาบักถั่วลิ กินกับป่นกับแจ่วลวกกินก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ก็ดี เนี่ย ออร์แกนิกครับ ออร์แกนิก อืม ครับ ลองมึงครับปลูกมึงกินมึง เราโหเขาท้าต้นนี้ว่าดิ อ่ะวิธีเก็บเด้อบัดเด้อ ให้พี่น้องพ่อเบิ่ง เก็บบักโอกลานะครับ ตัดพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย เก้าลูกนะครับ เก้าหมาก พี่น้องที่ว่าขายมาเท่าไหร่ อันนี้ มาละสามดอลนะครับ มาละสามดอล บ่แพงครับ บ่ได้บวกภาษีนะครับนี่ สามดอนทวนๆครับบ่ได้บวกภาษียาก เอาในเอาจงไว้แนวไว้ ไว้แก่ไปปลูก ต่อไป อันมัก หน้าร้อนนะเพิ่นนี่มันร้อน อากาศร้อนมัก อากาศเย็นบ่มักเด้อครับนี่ ยามหน้าหนาวบ่มัก ชอบหน้าร้อน นี่นะครับ พี่น้องป้องไป เก้าหมาก ยางก็เอาที่องค์มือไว้นี่ละ เอายางกับพ่อยๆได้ยางก็ได้ที่นี่คุ้มตายของนี่ วันละสามดอนนะครับ ผู้ใดอยากจักนี่ไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ว่ากล้องมัน อยู่หม้องเก่านะครับ อยู่ไม่กับพี่ โอ้ ครับ ใส่เวลาโดนอยู่ครับเวลาจะใส่เวลาหน่อยอยู่ เราก็จะปลูกที่ปลูกสีห่างไว้อะไรดีกันล่ะ มันก็ถือว่ากอหนึ่งก็ได้เลย ปลูก เอาลงสองในสามในครับ หลุมหนึ่ง แต่ว่าบ่ใหญ่ลงหญ้าก็ต้องคุ้มพยางครับคุ้มพยางลงคุ้มดินไว้ อย่าให้ได้ลงหญ้าจังบ่มีจังบ่เสียเวลา ตัดหน่วยอ่อนนะครับจังหน่วยแก่ แน่มันจะไข่ได้บักงิ้วละ เลยมากินได้บักงิ้วกันรสชาติคล้ายๆกันละ งิ้วบักงิ้ว นี่ตัดตัวนี้นะก็ตัดตลอดเลยครับ ผมมาตัดมันดีแก่ ตัดแก่เลยแก่ไว้เลยนี่ผม ไม่ได้แต่งง่ายดอกนี่นะครับ เนี่ย เอ้ายางก็ได้ ขาดเอาขาดเอา โอเคเลยครับเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วครับ ช่อง Phaisan Farm ละโดน โดนที่มันนะครับโดนแล้วละบ่ได้ลงคลิป พอกันคลิปหน้าครับโอ้เกียเทียดปูเกียเทียดตายหมดครับมันแดดฮ้อน ฮ้อนก็ไรบ่มีหดน้ำ น้ำก็บ่มา โอเคครับพอกันคลิปหน้า